สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ อี พี นี้จะเป็นภาคจบของเจ้า ดับเบิลยู สอง หนึ่ง หนึ่ง Keep Look E ห้าสิบห้า AMG จากเชียงใหม่นั่นเองนะครับ ก็เป็น อี พี ที่คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะดู อี ห้าสิบห้า มาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ยังอยากนำเสนอนะสำหรับรถ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เพราะว่า ดับเบิลยู สอง หนึ่ง หนึ่ง ยังเป็นรถที่น่าเล่นอยู่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากอะไหล่เนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ ยังค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเออแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ หาได้ตามทั้งเชียงกงมือสองนะครับ ราคาเบิกใหม่ร้านอะไหล่มือหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเทียบหรือของแท้นะครับ แต่ของแท้ถ้าเบิกศูนย์นี่ก็ยังก็ยังแพงอยู่นะ <laughs> ก็ค่อนค่อนข้างแพงก็คือมันตามราคารถนะครับ ตั้งแต่ออกป้ายแดงนั่นเองนะครับนะฮะแต่ว่าเราก็มีทางเลือกเยอะนะครับ แม้กระทั่งของจากจีนนะครับ ตามแอปสีส้มต่างๆนะ ที่เพื่อนๆเองก็เห็นกันอยู่นะครับ หรือว่าหลายๆท่านที่ยังไม่เคยเห็นก็ลองเปิดเข้าไปดูนะครับ ตามแอป ต่างๆนะที่เราช้อปปิ้งกันนะครับ ลองพิมพ์ keyword เข้าไปนะครับ เช่น ดับเบิลยู สอง หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ดับเบิลยู สอง ศูนย์ สี่ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง ดับเบิลยู สอง ศูนย์ เจ็ด อะไรพวกนี้นะครับ ก็เพื่อนๆลอง search ดูนะครับ ใช้ keyword เหล่านี้ในการที่ พิมพ์หานะครับ หรือว่า key เข้าไปนะครับ เพื่อค้นหาก็จะเจอหลายๆอย่างนะ พวกเอ่อช่วงล่างเอ้ย เครื่องยนต์นะครับ กลองต่างๆนะครับ รวมถึง part อะไรที่มัน มันมีทุกอย่างอ่ะ เออ มันมีแทบจะทุกอย่างนะครับ คือสรุปง่ายๆสั้นๆว่า สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ยก็ยังน่าเล่นอยู่นะครับ รวมถึงภาพลักษณ์ของมันนะครับ ก็ยังสวยนะครับ รวมถึงตัวรถเนี่ยก็ให้ความนิ่มนวลนะครับ เวลาการขับขี่อะไรต่างๆเนี่ยก็ดีนะครับ ขับต่างจังหวัดก็ดีมากนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ใช้ สองหนึ่งหนึ่ง มาประมาณปีกว่าๆนะนะครับ ก็บอกได้เลยนะครับว่าเป็นรถที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยขับขึ้นเหนือล่องใต้ เป็นว่าเล่นเลยนะ เพราะว่า ผมมีความเชื่ออยู่หนึ่งอย่างนะครับว่า ไม่ว่ารถอะไรนะครับ ถ้าเราดูแลดีอยู่เสมอนะ ผมเชื่อว่าขับไปไหนก็ได้นะ ที่มันเป็นทางที่เป็นที่เหมาะสมสำหรับรถใน segment นั้นๆนะครับ ผมเชื่อว่า เพื่อนๆจะได้เห็น performance ของรถคันนั้นอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับนะก็เลยคิดว่า ภาคจบอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ที่ยังชอบเจ้า ดับเบิลยู สอง หนึ่ง หนึ่ง อยู่นะครับ จริงๆเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบว่าเออ part นี้มันควรจะต้องจบไปแล้วนะ แต่ผม ก็ยังอดใจไม่ได้อะคือจริงๆผมจะเริ่มเป็น part ของ สองศูนย์เจ็ด สองหนึ่งสอง สองศูนย์สี่ ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันอดใจไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่หลงไหลในเจ้า ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็อยากจะให้ผมเนี่ยมาช่วยดู ช่วยสังเกตดูว่าเออรถมีปัญหาอะไรไหมต้องซ่อมแซมอะไรไหมนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการที่จะมี สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ยมาแซมอยู่เรื่อยๆนะ ยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะครับเออเรื่องที่สำคัญเลยคือก่อนที่เพื่อนๆจะเห็นภาคจบของเจ้า สองหนึ่งหนึ่ง คันนี้นะครับ น้องเขาเนี่ย ได้มาทำอะไรอยู่หนึ่งอย่างเป็นการ ดี ไอ วาย ที่ผมเคยแชร์ไว้ตั้งแต่ผมใช้ สองหนึ่งหนึ่ง นะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ก่อนที่จะไปเห็น ภาพรวมของ เจ้า ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ที่แต่งครบเซตแล้วนะครับ ว่าก่อนที่จะเป็นอันนั้นอ่ะเรามา ดี ไอ วาย อะไรกัน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ ไปไปดูกัน
เอาละครับ เพื่อนๆลองดูนะครับว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ คุ้นๆไหมครับ <laughs> นะครับ หลายๆคนคุ้นนะครับ เพราะว่า หลายๆคนเคยทำและเคยเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะแก้ไข ดี ไอ วาย ด้วยวิธีแบบไหนก็ตามนะครับ แต่เชื่อว่าหลายๆคันเคยเปลี่ยนแน่นอนนะครับ นั่นก็คือยางแผงจิ้งหรีดนั่นเองนะครับ ยางแผงจิ้งหรีดนั้นทำหน้าที่ รีดน้ำจากน้ำฝนนะครับ ที่เวลาฝนตกนะครับ แล้วก็ไหลลงมายนบนแผงจิ้งหรีดนะครับ แล้วก็ระบายน้ำลงมาตามท่อระบายนะครับ ลงพื้น ข้างล่างนั่นเองนะครับ เอ่อ ก็ใน สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ยจะพังกันทุกคันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตามอายุนะฮะ ยางมันเสื่อมนะครับ วิธีการที่จะซ่อมแซมมีหลายแบบนะครับ เช่น เอ่อ เบิกยางแผงจิ้งหรีดใหม่นะครับ ซึ่งเบิกใหม่นี่ก็ของแท้รู้สึกจะประมาณ หกพัน กว่าบาท มั้งครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ เอ่อ ของมือสองนี่ยังไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีไหม ถ้ามีก็น่าจะหลักพันนี่แหละครับ แต่การ ดี ไอ วาย ที่ง่ายที่สุดและผมเคยแชร์ไว้ตั้งแต่ในคลิปแรกๆนะครับ ที่ผมเคยแชร์ไว้ก็คือ การเอา เอ่อ ยางอุดร่องคอนโซลนะครับ มา ดี ไอ วาย ใส่นะครับ อ่า ก็เป็นอะไรที่ถูกมากๆนะครับ ไม่เกิน สองร้อย บาทนะครับ เราก็ได้ยางอุดร่องคอนโซลนี้มาแล้วก็มา ดี ไอ วาย ใส่นะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนก็ต้องกรีดตัวยางเดิมออกก่อนนะครับ กรีดยางเดิมออกนะ ก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ หาผ้าหาอะไรมาเช็ดทำความสะอาดตรงส่วนที่เรา กรีดออกด้วยนะครับ มันก็จะมีสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ นี่ต้องถอด เจ้าตัวก้านปัดน้ำฝนออกด้วยนะครับ อ่า อันนี้ผมถอดไปฝั่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวต้องถอดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะ ใส่ ยางอุดร่องคอนโซลไม่ได้หรือแม้แต่กระทั่งจะเอาตัวยางที่เหลือที่ว่ามันเป็นที่มันเสื่อมนะครับเอาออกก็เอาออกไม่ได้นั่นเองนะครับ นี่ ยางนี้ก็สั่งในแอปต่างๆนะเขียนว่ายางอุดร่องคอนโซลนะครับก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะประมาณนี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็จะได้ยางมาหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็พลาสติกที่เอาไว้ กดเอาไว้ ดัดนะครับที่มีสีส้มๆนะครับดีมากและจำเป็นมากนะครับเพราะว่าเอาไว้แงะส่วนอื่นได้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย ของรถนะครับไม่ให้สีถลอกนะครับพลาสติกตัวนี้นี่ควรมีไว้เลยนะครับติดรถไว้นะครับเพราะว่าหลายๆส่วนเนี่ยต้องใช้ เอ่อพลาสติกพวกนี้แกะนะครับไปใช้ไขควงปากแบนอะไรเงี้ยครับแตกหมดเลยนะครับ อ่ะหลังจากประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้นะครับประกอบเสร็จแล้วก็ ทีนี้ก็มาถึงการรีวิวภาคจบนะครับของเจ้า สองหนึ่งหนึ่ง Keep Look E ห้าสิบห้า AMG นะครับ เห็นรถคันนี้แล้วก็นึกถึงรถคันก่อนๆเนาะที่ผมรีวิวนะครับรวมถึงรถตัวเองนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันมากนะครับสีก็สีเดียวกันนะครับล้อก็ล้อแบบเดียวกันนะครับ นี่ครับ ใช้เวลาทำอยู่ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับกว่าจะได้สภาพนี้นะครับ เพราะว่าต้องหาของหาเอ่อล้อหาชุดแต่งนะครับและชุดแต่งเนี่ยก็เป็นมือสองนะครับก็ต้องมาเก็บงานเก็บพลาสติกที่มันแตกชำรุดเสียหายหูยึดต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับที่ ที่มันเสียหายนะครับก็ต้องมาเก็บงานนะครับแล้วก็ส่งทำสีนะครับอะไรพวกนี้ด้วยนะครับล้อนี่ก็หายางมาต้องหายางมาใส่นะครับยางเป็นยางคำโฮนะครับ พี่มีรุ่นน้องเนี่ยเขาแนะนำมานะครับว่าเออราคาไม่แพงนะครับนี่ครับท่อ เอ เอ็ม จี แท้ด้วยนะครับคันนี้ ท่อ เอ เอ็ม จี แท้นะครับทั้งสองข้างนะครับเป็นของ อี ห้าสิบห้า เอ เอ็ม จี ตรงรุ่นนะครับ มาทั้งหม้อพักและก็เส้นท่อ ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ ถึงกลางรถนะครับเป็นประมาณสักประมาณฟุตกว่าๆนะครับเส้นท่อนะครับแล้วก็มาหม้อพักปลายแล้วก็มีปลายตรงนี้มาด้วยนะครับให้ซุ้มให้เสียงนี่แบบดุดันเร้าเลยนะครับใช้คำว่าเร้าเลยเวลาเบิ้ลเครื่องนะครับเพราะว่า คันนี้เป็นเครื่อง วี หก เนาะฉะนั้นมันก็ให้เสียงที่แบบเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับเสียงเพราะนะครับเวลาเวลาจอดเฉยๆเนี่ยก็เงียบไม่มีอะไรนะครับแต่ว่า เวลาขับเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็จะได้เสียงที่มันแบบ ภาษาผมเขาเรียกเฟี้ยวฟ้าวน่าดูเลยนะครับ <laughs> นะก็ ภายในทุกอย่างเนี่ยนะครับก็อย่างที่เคยรีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าเออคันนี้ภายในสมบูรณ์มากนะครับสวยมากแล้วก็เป็นสเปคที่หายากด้วยนะครับเพราะว่ามี push start ที่หัวเกียร์นะครับมี keyless นะครับแล้วก็มีซันรูฟ ด้วยนะครับก็คือเป็นออปชันที่เรียกว่าก็สุด ในในระดับหนึ่งเลยครับคือสุดกว่านี้ก็หลังคาแก้วเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือหลังคาซันรูฟ ที่เหลือออปชันที่เหลือนี่คือไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับนะฮะ ก็ถือว่า สวยงามดูแลรักษาได้ดีมากๆนะครับ เจ้าของเก่ายางขอบกระจกตรงหูช้างอะไรต่างๆเนี่ยเรียบเนียนกริบ ไม่มี รอยแตกรอยร้าว ดูแล้วรถคันนี้คือจอดแต่ในร่มนะครับ ไม่ได้จอดแบบตากแดดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ fitment เรื่องโช้คนะครับ บางคนอาจจะมองมองว่าเออแบบเอารถต่ำลงอีกได้นะ มันจะสวยนะ แต่คันนี้เขาใช้กัน หลายคนนะครับ ใช้ทั้งคุณแม่ใช้ทั้งคุณภรรยา ฉะนั้นถ้าเอามันเตี้ยมากๆนะครับ มันจะใช้งานลำบากนะครับ ก็เลยใช้โช้ค อวังกาศเดิมนะครับ โช้คอวังกาศเดิมนะครับ ก็จะสูงๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เหมาะสมกับการใช้งานเป็นอย่างมากนะครับ ลิ้นหน้าก็ยังไม่ใส่นะครับ เพราะว่ามันจะเตี้ยเกินไปนะครับผม นี่แล้วก็คันนี้ก็เปลี่ยนกระจังหน้ามาด้วยนะครับอ่าผมก็เป็นคนช่วยดูแลเรื่องตรงนี้ให้นะครับ ในเรื่องหาของนะครับอ่าแล้วก็ สิ่งที่ รถคันนี้ในมุมมองผมนะ เปลี่ยนไฟ หลอดไอ้ไฟหรี่นะครับ ให้ที่ว่ามันสีส้มเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีขาวหน่อยนะ ผมว่าสวยเลย ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ก่อนหน้านี้จะเห็นว่าตอนเขาปิดไฟอ่ะ เอ่อไฟหรี่เนี่ยมันยังเป็นสีส้มอยู่ นะครับ นี่ ก็เปลี่ยนหน่อยก็สวยงามนะครับ ก็บอกน้องเขาไปแล้วว่าเออไปเปลี่ยนนะ แล้วก็เอาเป็นแบบแคนบาสด้วยนะครับ เอาหลอดธรรมดาไม่ได้ เพราะมันเดี๋ยวมันจะไฟมันจะโชว์นะครับ นี่ สวยงามนะครับ สวยงาม เห็นแล้วก็หลงไหลนะครับ ในส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะไปเก็บรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติม นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่ชอบ สองหนึ่งหนึ่ง อยู่นะครับ นะครับ ก็คันนี้ก็ใช้ทุนไม่สูงนะครับ ก็ประมาณไม่ข้ามแสนประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับกิเลสนะ <laughs> ไปแล้วครับ
เอาละครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกอกถูกใจกันนะครับสำหรับคนที่ยังมีความชอบในเจ้า ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่ยังชอบเจ้ารุ่นนี้อยู่นะครับ และผมเองเนี่ยก็ยังบอกกับเพื่อนๆเสมอนะครับว่า เออเวลาใครมาถามว่า สองหนึ่งหนึ่ง น่าใช้ไหมผมยังบอกว่าน่าใช้นะครับ แล้วก็ราคาไม่สูงด้วยนะครับ มีตั้งแต่ สามแสน นะครับ สามแสน บวกขึ้นไปนะครับ จนถึงประมาณสัก สี่ห้า แสนไม่เกินนี้นะครับ ก็ยังเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับ แล้วก็อะไหล่หาง่าย อะไหล่ไม่แพงนะครับ แล้วการเข้าอู่นะครับ ผมจะแนะนำไว้ก่อนนะครับว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออู่ที่ ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ในการซ่อมแซมนะครับ อู่ที่มักจะ หางานเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ อู่ที่ไม่จริงใจต่อลูกค้านะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ คือหลายๆท่านเนี่ยอยากมีเบนซ์เพิ่งมีเบนซ์ครั้งแรกอ่ะ เป็นครั้งแรกของเขานะครับ เขาไม่ได้มีเงินเยอะนะครับ เขาไม่ได้มีเงินเยอะ เขามีแค่ สามแสน กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็อยากได้เบนซ์สักคันหนึ่งเป็นคันแรกในชีวิตนะครับ แล้วก็คงไม่ได้ซื้อคันต่อๆไป นะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลายๆท่านที่มาแชร์ให้ผมทราบคือเข้าไปที่อู่
โดนทีนึงก็หลายหมื่นบาทนะครับ โดยที่พอมาตรวจเช็คกันจริงๆนะครับ เอาบิลมาแชร์กันจริงๆนะครับ ว่าอู่นั้นอู่นี้เท่าไหร่ยังไงนะครับ มันก็ได้คำตอบนะครับ มันก็ได้คำตอบในตัวมันเองว่า เออ มันเกินความเป็นจริงไปเยอะนะครับ มันเกินความเป็นจริงไปเยอะแล้ว ก็มีหลายๆที่นะครับทำไม่จบ แล้วก็สร้างงานเพิ่มนะครับ ให้ลูกค้าจ่ายเพิ่ม ผลักภาระไปให้ลูกค้าเพิ่มนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับคนที่จะมาเล่นนะครับ นะฮะ ฉะนั้น จงระวังไว้ให้ดีนะครับ จงระวังไว้ให้ดี นะครับ ว่าเอ่อเวลาจะเล่นรถพวกนี้นะครับ ควรที่จะ หากลุ่มหาก้อนที่ช่วยกันแชร์นะครับ ส่วนผมเองนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆฟังเลยก็แล้วกันนะครับ ว่า ผมเนี่ยได้ตั้งกลุ่ม Line ขึ้นมานะครับ กลุ่ม Line ขึ้นมาเพื่อที่จะแชร์ในแบบ ดี ไอ วาย นะครับ ทำเองได้นะครับ ไม่ต้องง้อช่างไปซะทุกอย่างนะครับ นะฮะ เราทำเองได้นะครับ สั่งของมาเองได้นะครับ เหมือนตอนต้นคลิปนะครับ ที่สั่งของมาเองจากจากแอปสีส้มเนาะ มันก็ร้อยกว่าบาทอะ ร้อยเก้าสิบเก้า อะไรเงี้ย ร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือจุดประสงค์ของกลุ่มของผมนะครับ ที่ตั้งขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้ รถได้อย่างมีความสุข แล้วก็เป็นมิตรกับกระเป๋านะครับนะฮะ ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็ต้องเข้าอู่นะครับ จ่ายทีนึงเป็นพันเป็นหมื่นนะครับ บางคันจ่ายเป็นแสนนะครับ แล้วก็ไม่ได้แปลว่าได้งานดีกลับมาด้วยนะครับ ก็ เราทำอะไรไม่ได้นะครับ เราทำอะไรไม่ได้นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมทำเนี่ย จึงเน้นไปทางประโยชน์ของ user หรือผู้ใช้นั่นเองนะครับ เพื่อ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้รถกันอย่างมีความสุขนะครับนะแล้วก็มีอะไรเราก็สอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ไว้ข้างล่างนะครับ ให้เพื่อนๆได้เข้ามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็หลักเกณฑ์สำคัญเลยนะครับ ผมไม่รับพ่อค้านะครับ ทุกชนิดนะครับ ทุกคนนะครับ ผมรับเฉพาะ user เท่านั้นนะครับ ถ้าผมเจอว่าใครเนี่ยนะครับ แฝงตัวเข้ามาแล้วเป็นพ่อค้านะครับ ผมจะเด้งออกเลยนะครับ ผมจะดีดเขาออกเลยนะครับ ผมไม่อนุญาตนะครับ ผมไม่อนุญาต เพราะว่าเจตนาคือเราต้องการให้ user แบ่งปันข้อมูลกันอย่างที่ถูกต้องจริงๆนะครับ ไม่มีการที่จะเออเอาพ่อค้ามาขายของนะครับนะฮะไม่ว่าเป็นเพื่อนเป็นอะไรผมก็ไม่อนุญาตนะครับ ฉะนั้นก็นี่คือเจตนารมณ์ของกลุ่มนะครับ อะไรก็ตามนะครับที่ที่เราแบ่งปันกันได้เราแบ่งปัน ข้อมูลนะครับ หลายๆท่านนะครับ ตั้งแต่ผมตั้งกลุ่มมานะครับ มีเพื่อนๆหลายๆท่านเก่งนะครับ เก่งมากๆเลยทำนู่นทำนี่ได้นะครับ ซึ่งเก่งกว่าผมอีกนะผมชื่นชมมากนะครับ แล้วก็สามารถนำไปช่วยเหลือเพื่อนๆได้ในราคาที่แบบว่า อาจจะเสียเป็นหมื่นอะเหลือเสียหลักร้อยอะครับ สุดยอดไหม จากเสียเป็นหมื่นอะแล้วเหลือแค่หลักร้อยอะ เก่งมากครับ คือบางทีผมเนี่ยไม่มีความสามารถทางด้านนี้ แต่ผมมีข้อมูล ผมรู้ว่าซื้อของที่ไหน แต่ผมทำไม่ได้นะ ไม่ใช่ถนัด ไม่ใช่ทางที่ผมถนัด แต่เพื่อนคนเนี้ย หลายๆท่านเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยถนัด ก็ให้เขาไปทำ ไปทำเสร็จปั๊บ เราก็มาแชร์กัน นะครับ มาช่วยเหลือเพื่อนๆนะครับ ที่เขาประสบปัญหา และเขาไม่มีสตังค์ เขามีสตังค์ซื้อรถมือสอง แต่ไม่ได้แปลว่าเขาต้องมีสตังค์ซ่อมรถเป็นแสน นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ เอ่อชอบแล้วสนใจนะ แอดเข้ามาในกลุ่มผมได้นะครับ ผมยินดีรับนะครับนะฮะก่อนเข้ากลุ่มนะครับ ขออนุญาตเลยนะครับว่าจะต้องเป็นบุคคลที่เป็นตัวจริงนะครับ ผมจะขอรูปจริงนะครับ ขอรุ่นรถที่ใช้จริงนะครับ ขอหน้า Facebook จริงนะครับ ซึ่ง มันคงไม่ได้มากเกินไปเนาะใช่ไหมฮะ เหตุผลที่ผมขอเนี่ยเพราะว่า มันเหมือนเครื่องยืนยันนะครับ ในการสมัครสมาชิกอะไรสักอย่างหนึ่งที่ เวลามีมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเราได้ตรวจสอบได้นะครับ เราได้เช็คกันได้นะครับ แล้วทุกคนให้ความร่วมมือกันหมดนะครับ ก็ก็หวังว่าเพื่อนๆใน YouTube นะครับที่จะขอเข้าเนี่ยก็ขอให้ความร่วมมือกันด้วยนะครับ ซึ่งเราก็อยู่กันแบบพี่น้องนะครับนะเอาเป็นว่าสุดท้ายมีคำถามอะไรหรืออยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ อยากให้ผมรีวิวหรือช่วยแก้ปัญหาในส่วนไหนนะครับ บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีข่าวดีในส่วนของเอ่อกล่องล็อกคอพวงมาลัยนะครับ ผมก็เพื่อนๆที่ติดตาม Facebook ผมอยู่แล้วนะครับ จะทราบนะครับว่าผมอัปเดตข่าวอะไรไว้บ้างในนั้นนะครับ แล้วที่สำคัญคืออาจจะมีข่าวดีที่มากกว่านั้นอีกนะครับทำให้เพื่อนๆจ่ายได้ถูกแสนถูกนะครับ แล้วผมจะมาแชร์เรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์ให้กับสมาชิกหรือ user นะครับผมนะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะกันนะครับนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ